ครับสวัสดีครับ ผมประดิษฐ์ คงวงศา จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ BUG เนื่องจาก ผมเป็นโรคเบาหวานมา 15 ปี ซึ่งปล่อยให้น้ำตาลสูงขึ้นเยอะๆ แล้วทีนี้เกิดแผลที่เท้า ทำให้ มีอาการปวดบวมที่เท้ามาก จึงมา ได้ผลิตภัณฑ์ของ BUG จากท่านแมน ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ G Cogen G69 และอัลฟา นี่นะครับสามผลิตภัณฑ์ ทำให้ปัจจุบันนี้ แผลที่เป็นมา 2 เดือน เริ่มดีขึ้นเซลล์เริ่ม กลับมาฟื้นฟู มาสู่ภาวะปกติ ทำให้สามารถเดินได้สะดวกไม่มีอาการปวดแผล ไม่มีอาการขาบวม แล้วก็ไม่ปวด ทำให้ปัจจุบันใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับผม ขอบคุณครับ